สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ ชาว YouTube ชาวบ้านแดงนะคะ วันนี้ก็จะเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะมารีวิวในส่วนของอัปเดตสต็อกรถหน้าร้านให้ได้ชมกันนะคะตอนนี้น้องบีนก็อยู่กันที่สาขาสี่แยกตาปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์นี่เองค่ะใครใกล้ๆนะคะ สามารถ walk in มาหาน้องบีนได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายประเภทกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถกระบะรถเก๋งรถตู้รถทำงานรถเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ตู้ทึบคอกรั้วนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของตอนเดียว4x4ก็มีให้เลือกค่ะสำหรับรถกระบะทางร้านราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 389,000 บาทนะคะ รถเก๋งเริ่มต้นอยู่ที่ 319,000 บาทค่ะ รถตู้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยคุณภาพเกรด A ทุกคันนะคะ เข้ามาแล้วไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะมีในส่วนของไฟแนนซ์รองรับเยอะมากนะคะ หลากหลายอาชีพเลย เพราะฉะนั้นออกรถกับเราง่ายแน่นอนจัดให้ทุกคันดันให้ทุกเคสสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีใช้เงินออกรถเพียง 1,500 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ walk in มาได้เลยและถามหาน้องบีนที่หน้าร้านได้เลยนะคะน้องบีนจะได้เป็นคนดูแลเคสให้เนาะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59% เท่านั้นเองค่ะพี่ๆค่ะถ้าใครสนใจแล้วนะคะ คลิปนี้บอกเลยห้ามพลาดห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาดน้องบีนจะ พาไปชมรถกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระบะ 4 ประตูนะคะ Toyota Revo 2.4 Double Cab Double Cab 2.4 High นะคะ ปี 2022 769,000 ออกห้างป้ายแดงล้านกว่าหายไปแล้ว 300,000 นะพี่ๆนะฟรีดาวน์จัดเต็มได้เช่นกันผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 13,000 นะคะ เซ็นเซอร์หน้าหลังกล้องรอบคันเบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะ หรือถ้าใครอยากได้เป็นในส่วนของกระบะแคปยกสูงคันนี้ปี 2022 519,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะกับ Isuzu D-Max 1.9Z นะคะ บอกเลยสวยมากเบาะหนังด้วยหน้าจอทัชสกรีนด้วยกล้องถอยหลังมีให้ แต่งล้อแม็กให้อีกเช่นกันค่ะ หรือใครนะคะที่กำลังตามหาในส่วนของกระบะแคปนะคะ เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้น้องบีนมัดรวมมาให้แล้วค่ะพี่ๆค่ะ Toyota Revo เริ่มต้นอยู่ที่ 389,000 บาท มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เลย มีตั้งแต่ปี 2020 ถึงปี 2023 กันเลยนะคะ สีขาวสีดำสีทองเงินมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย จะเป็นแบบเดิมๆ หรือว่าแต่งล้อแม็กก็มีให้ค่ะพี่ๆมาเลือกมาชมกันได้นะคะฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 6,000 บาทค่ะ หรือเป็นในส่วนนะคะรถ D-Max Cab กันบ้างค่ะ มีให้ทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะพี่ๆค่ะ มีปีตั้งแต่ปี 20 ถึงปี 22 กันเลยค่าตัวเริ่มต้นก็ 389,000 บาทนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นแต่งล้อแม็กสวยๆหล่อๆทุกคัน โหลดตามสเต็ปหน้า 2 หลัง 3 เอาใจวัยรุ่นนะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ก็มาเลือกชมกันได้นะคะ เป็นในส่วนของรถเก๋ง compact car ไซส์ใหญ่กันบ้างนะคะ กับเจ้า Honda Accord ค่ะ คันนี้เป็นตัว 1.5 EL ตัวเทอร์โบนะคะพี่ๆค่ะเร็วแรงแน่นอน เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ สีเทาสวยๆเลยใครสนใจ 829,000 บาท ปี 2021 ค่ะ มาในส่วนของรถหรูสไตล์ผู้บริหารกันบ้างนะคะ กับเจ้า Toyota Camry ค่ะ มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นปี 18 ปี 21 นะคะ ค่าตัวเริ่มต้นเพียงแค่ 800,000 กับ 8,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ จะเป็นตัวไฮบริดนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของน้ำมันล้วนก็มีให้เช่นกันค่ะ สีขาวสีดำมีให้เลือกหมดเลย หรือว่าจะเป็นในส่วนของกระบะ4ประตูผ่อนเดือนละ 5,000 บาทนะคะ กับเจ้าวีโก้แชมป์ปี 2014 คันนี้เลย 299,000 บาท รถสวยๆ เครื่องยนต์แน่นๆ ไม่หลวมนะคะ ใครสนใจรีบมาเลยนะคะ ไปกันต่อค่ะพี่ๆคะไปกันต่อกันเลยนะคะ กับ compact car อีกหนึ่งรุ่นนะคะ Honda Civic FC 1.8e ปี 2020 คันนี้บอกเลยค่าตัวเพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนเดือนละ 9,000 บาท คันนี้เบาะหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อย กล้องถอยหลังมีมาให้พร้อมนะคะ ใครสนใจรีบทักนะคะ มากันต่ออีกหนึ่งรุ่นค่ะพี่ๆขาฮอตฮิตยอดนิยมตลอดกาลกับเจ้า Toyota Corolla Altis มีให้เลือกตั้งแต่ปี 2016 ถึงปี 2021 กันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ 1.6G นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ 1.8 นะคะ เป็นตัวไฮบริดก็มีให้ จะน้ำมันล้วนหรือไฮบริดก็มีนะคะ ค่าตัวเริ่มต้นเพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้น รถสวยๆ โครงสร้างเดิม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีขาว สีดำ หรือว่าสีบรอนซ์ก็สามารถเลือกได้ อึดถึกทน ขับได้เป็นล้านโลต้องยกให้ Toyota Corolla Altis เลยค่ะ มาดูในส่วนของรถเก๋งนะคะ ขนาดกำลังกลางๆ น่ารักน่ารักนะคะ กับเจ้า Toyota Vios นะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปี 20 21 กันเลยพี่ๆ สีขาวกับสีบลอนด์นะคะ ฮอตฮิตยอดนิยมตลอดกาล หรือถ้าใครกำลังตามหาในส่วนของ Honda City ก็มีให้เช่นกันค่ะ สนใจทักมาได้ ฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้น จะเป็นตัวเริ่มต้นหรือตัวรองท็อปก็มีให้นะคะ มาต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะกับ Eco Car ค่ะพี่ๆค่ะฮอตฮิตยอดนิยมตลอดกาลมีให้เลือกทั้งโฉมใหม่โฉมเก่าเลย มีตั้งแต่ปี 2017 ถึงปี 2024 กันเลยนะคะ ค่าตัวเริ่มต้นเพียงแค่ 319,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 5,000 บาทกับเจ้า Toyota Yaris ATIV จะเป็นตัว 1.2 Entry 1.2 Sport 1.2 Smart ก็มีให้ใครสนใจรีบทักได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีฟ้านะคะ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์นะคะพี่ๆค่ะสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ รถสวยๆนะคะเบาะหนังเบาะผ้ามีให้เลือกหมดเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของอีกหนึ่งรุ่นนะคะ พี่ใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ กับรถยนต์ 7 ที่นั่งฮอตฮิตยอดนิยมตลอดกาลค่ะ เจ้า Toyota Fortuner นั่นเองนะคะ มีให้เลือกทั้งขับ 2 ขับ 4 มีตั้งแต่ปี 2019 ถึงปี 2022 ค่ะ ค่าตัวเริ่มต้นเพียงแค่ 808,000 บาทเท่านั้นเอง รถสวยๆ โครงสร้างเดิม ไมล์น้อยๆนะคะสำหรับครอบครัวใหญ่ต้องจัดเลยค่ะพี่ๆค่ะ ถ้ายังไม่ถูกใจในส่วนของ Fortuner น้องบินยังมีให้ในส่วนของ Isuzu Mu X นะคะ เครื่อง 3,000 ปี 2017 ค่าตัวเพียงแค่ 639,000 บาทเท่านั้น หากสนใจอยากดูรูปภาพทักมาหาน้องบินได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ไปดูกันต่อในส่วนของรถขายดีตลอดกาลอีกหนึ่งรุ่นของทางร้านนะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากเจ้า Toyota Commuter รถตู้ทางร้านนั่นเองนะคะพี่ มีให้เลือกทั้งหน้าสั้นหน้ายาว เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะคะ สีขาวหรือว่าสีบลอนด์นะพี่ๆนะ ตัวหน้ายาวนี่บอกเลยขายดีมาก มีตั้งแต่ปี 2019 นะคะ ถึงปี 2022 เนาะ ตอนนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ จะแต่ง VIP หรือเดิมๆนะคะ ก็มีให้เช่นกัน ค่าตัวเริ่มต้นสำหรับหน้ายาวตอนนี้ 969,000 บาทเท่านั้น ประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ใช้เงินออกรถไม่ถึง 10,000 ก็ทำให้ได้ค่ะพี่ๆคะ ใครสนใจยกหูมาได้เลยที่ 0931321903 ค่ะ ที่สำคัญในส่วนของรถตู้นะคะ ใครที่จะเอาไปรับส่งนักท่องเที่ยวนะคะ ต้องการจดประกอบการป้ายเหลืองแจ้งได้เลยค่ะพี่ๆเรามีในส่วนของไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองด้วยนะคะ จัดมาให้แล้วนะคะพี่ๆคะรองรับทุกความต้องการ หรือใครจะเอาไปใช้งานส่วนตัวก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ค่ะ รถตู้นี่ก็คือบอกเลยว่าดันให้ทุกเคสแน่นอนนะคะ นี่อ่ะหรือว่าถ้าเป็นในส่วนของรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะพี่ๆขากับเจ้า Toyota Ventury นะคะรถตู้มินิแวนเล็กๆน่ารักน่ารัก มีให้เลือกทั้งตัว V และตัว G กันเลยนะคะพี่ๆค่าตัวเริ่มต้นเพียงแค่ 749,000 บาทเท่านั้นเอง ประตูสองฝั่งเรียบร้อยจะเอาแบบไฟฟ้าหรือเดิมๆนะคะ ก็มีให้เช่นกัน จะเป็นเบาะนวดหรือเบาะธรรมดาก็มีให้ใครสนใจทักมาขอดูรูปภาพได้ค่ะ ไปดูกันต่อในส่วนของรถทำงานรถเข้าไร่เข้าสวนที่ร้านกันบ้างนะคะ จัดมาให้เลยนี่ดูคันนี้กันก่อนเลยคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถคอกนะคะ คอกเพลาลอยเรียบร้อยพี่ๆจ๋าล้อหลังผาบรรทุกเพลาลอยมาให้ รองรับน้ำหนักได้ 4-5 ตันเรียบร้อยนะคะคอกก็ความสูง1.8 เมตรนะคะ 10 เซนครึ่งนั่นเองเป็นเหล็กแป๊บน้ำเงินนะคะพี่ๆคะช่วงล่างก็จัดมาให้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแหนบสาแรกตรงเตงสกีหรือว่าโช้คไขว้คู่นะคะ ค่าตัวเริ่มต้นเพียงแค่ 529,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ รถสวยปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ใครสนใจรีบคว้าไว้เลย หรือถ้าเป็นในส่วนของรถตอนเดียว 4x4 นะคะพี่ๆค่ะคันนี้ก็จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Toyota Revo ให้ได้เลือกชมกันด้วย มีตั้งแต่ปี 2020 นะคะ ถึงปี 2024 กันเลยค่ะ ค่าตัวเริ่มต้น 539,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีใช้เงินออกรถ 6,500 บาทเท่านั้นเอง หรืออีกหนึ่งรุ่นนะคะ สำหรับเจ้าตอนเดียวตู้ทึบนะคะ มีให้เลือกทั้ง Revo และ D-Max กันเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่อง 1.9 2.4 ก็มีให้นะคะ ตู้ที่ติดตั้งให้ตู้ใหม่แกะกล่อง พร้อมจดทะเบียนลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเป็นล้อกระทะเดิมล้อบรรทุกเพลาลอยล้อแม็กก็มีให้เลือกกันแบบเยอะแยะมากมายค่ะ ตัวเริ่มต้นเพียงแค่ 389,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 6,000 บาทครับผม เอาละค่ะพี่ๆคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับสต็อกรถเสรีไทยรถสวยน้องวีนมาอัปเดตให้ได้ชมกันวันนี้ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่ 0931321903 นะคะ 0931321903 โทรได้ add ไลน์ได้ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59% เท่านั้นเองค่ะ ก่อนออกรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยนะคะ หากใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้น้องมินขอตัวลากันไปก่อนเช่นเคยนะคะ คลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรให้ชมอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบีนเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ